พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.1 คณิตศาสตร์ เล่ม 2
การเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ 21 ถึง 100 การเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ 10 20 30 ไปเรื่อยๆ จนถึง 100 1 10 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 2 10 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 30 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 40 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 50 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 60 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 70 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 80 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 90 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 10 10 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้นะครับ การเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ 21 ถึง 100 2 สิบกับ 1 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 2 สิบกับ 2 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 2 สิบกับ 3 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 2 สิบกับ 4 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 2 สิบกับ 5 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 2 สิบกับ 6 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 2 สิบกับ 7 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 2 สิบกับ 8 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 2 สิบกับ 9 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 30 กับ 0 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 30 กับ 8 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 40 กับ 6 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 50 กับ 1 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 70 กับ 4 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 80 กับ 7 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 90 กับ 9 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ 10 10 กับ 0 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้นะครับ